ประชาธิปไตยคือการออกเสียงของคนส่วนใหญ่ พวกเราเป็นคนไทยมีสิทธิ์มีเสียงในการตัดสินใจ
กศน.ตำบลหนองจ๊อมเป็นจุดทดลองและพิสูจน์แนวคิดการดำเนินงานประชาธิปไตยในระดับตำบลมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และถือว่าเป็นต้นแบบที่จะก้าวสู่ความสำเร็จได้ กระทั่งวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จึงได้ขยายผลไปทั่วประเทศและประกาศจัดตั้งศูนย์สสปชตตำบลหนองจ๊อมอย่างเป็นทางการ จุดแข็งของสสปชตตำบลหนองจ๊อมคือตั้งอยู่ในวัดฟ้ามุ้ยซึ่งเป็นศูนย์กลางของชุมชน เป็นที่ตั้งของกศน.ตำบลที่มีความพร้อมในการจัดกระบวนการเรียนรู้ มีกรรมการและภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็ง และเป็นตำบลที่มีการใช้สิทธิ์ออกเสียงค่อนข้างมากมาโดยตลอด โดยได้วางวิสัยทัศน์ไว้ว่า สสปชตตำบลหนองจ๊อมมุ่งมั่นส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยในวิถีชนคนหนองจ๊อม โดยมีความเชื่อที่ว่า ทุกสังคม หากสามประสานบวรคือบ้านวัดโรงเรียน ร่วมมือกันอย่างแข็งขันแล้ว ทุกกิจกรรมในชุมชนจะสามารถขับเคลื่อนไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปัจจัยสำคัญที่ส่งผลให้สสปชตตำบลหนองจ๊อมสามารถขับเคลื่อนอย่างมีประสิทธิภาพก็คือ คณะกรรมการมีคุณสมบัติเหมาะสมเสียสละ ผ่านการสรรหาจากการประชุมประชาคมทุกหมู่บ้าน ผ่านการอบรมจากสำนักงานกกต.จังหวัดเชียงใหม่ และปฏิบัติตามคำแนะนำตามคู่มือปฏิบัติงาน มีการแสวงหาเครือข่ายเพื่อเป็นแหล่งทุนอย่างกว้างขวางทุกระดับ จัดเก็บข้อมูลไว้อย่างเป็นระบบและได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีมาโดยตลอด ถือคติ อยากให้เขามาช่วยเหลือเราเราต้องไปช่วยเขาก่อน ประการสำคัญสสปชตตำบลหนองจ๊อมได้รับการกำกับติดตามส่งเสริมสนับสนุนจากสำนักงานกกต.จังหวัดเชียงใหม่อย่างสม่ำเสมออย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง และมีการรายงานผลการดำเนินงานเป็นประจำทุกเดือน ความภาคภูมิใจของสสปชตตำบลหนองจ๊อมที่เห็นว่ามีความโดดเด่นและเป็นเครื่องยืนยันถึงคุณภาพและประสิทธิภาพการดำเนินงานก็คือ หนึ่ง วิถีชนคนหนองจ๊อมสนใจและให้ความสำคัญวิถีประชาธิปไตยในการดำเนินชีวิตมาโดยตลอด สอง กรรมการทุกคนสมัครใจ เสียสละ และให้ความสำคัญในบทบาทหน้าที่ของตนเองทุกคน สาม สสปชตตำบลหนองจ๊อมสามารถผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ทุกประเภทได้ด้วยตนเอง ทำให้สามารถเผยแพร่ความรู้เข้าถึงประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพ สี่ สสปชตตำบลหนองจ๊อมมีแบบแผนการดำเนินงานประชาธิปไตยในวิถีชนคนหนองจ๊อมเป็นรูปธรรมการดำเนินงานที่ชัดเจน และ ห้า สสปชตตำบลหนองจ๊อม ได้รับการยอมรับจากหน่วยงานองค์กรภาครัฐและเอกชนเข้าศึกษาดูงานเป็นจำนวนมากประกอบด้วย หน่วยงานกศน.จากทั่วทุกภาคของประเทศจำนวน สิบสาม แห่ง ผู้บริหารระดับสูงจากกระทรวงมหาดไทย กระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานกกต.เข้าเยี่ยมชม นอกจากนั้น ยังขับเคลื่อนกิจกรรมประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ในการอบรม ประชุม สัมมนา ขององค์กรเครือข่ายหน่วยงานต่างๆทุกเวทีเมื่อมีโอกาส จากการเข้าศึกษาดูงานและการเข้าเยี่ยมชมของผู้บริหารระดับสูงจากหลายภาคส่วนเป็นจำนวนมาก เป็นเครื่องยืนยันได้ว่า แนวทางการดำเนินงานของสสปชตตำบลหนองจ๊อม ที่ยึดหลักการมีส่วนร่วมแบบบวร บ้าน วัด โรงเรียน สอดประสานกับความเอื้ออาทรและการพึ่งพาอาศัยกันในการดำรงชีวิต รูปแบบโมเดล ประชาธิปไตยในวิถีชนคนหนองจ๊อม นับว่าเดินมาถูกทาง อย่างไรก็ตาม ตราบใดที่รัฐธรรมนูญไทยยังมีชีวิต มีพัฒนาการ มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา สสปชตตำบลหนองจ๊อม ก็จะยังคงมุ่งมั่นสรรสร้างประชาธิปไตยในวิถีชนคนหนองจ๊อมต่อไปอย่างเต็มภาคภูมิ